จี พี เอส Test Drive
ใหม่ สด เมื่อบริษัท เอ เอ เอส Auto Service จำกัด ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ปอร์เช่อย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย นำเอาปอร์เช่ Panamera เอส อี Hybrid มาให้คนไทยที่ชื่นชอบรถหน้ากบ มาให้จับจองเป็นเจ้าของ เราก็เลยมีโอกาสนำเอาข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านกันค่ะ Panamera เอส อี Hybrid ใหม่ล่าสุดคันนี้ ถือได้ว่าเป็นรถไฮบริดระดับหรูที่เปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพ มาพร้อมพละกำลังเครื่องยนต์ สี่ร้อยสิบหก แรงม้า ไม่เพียงเท่านี้ ปอร์เช่ยังพิถีพิถันในเรื่องการออกแบบให้กับ Panamera ใหม่คันนี้ มีรูปลักษณ์ที่เปี่ยมไปด้วยความเป็นสปอร์ต และมีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว ดังนั้น Porsche Panamera เอส อี Hybrid ใหม่ล่าสุด จึงได้กลายมาเป็นรถที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพ และสปอร์ตอย่างเต็มพิกัด พร้อมความสะดวกสบายและหรูหราอย่างเหลือล้ำ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Panamera ได้รับการดีไซน์รูปลักษณ์ภายนอกใหม่ สร้างความประทับใจตั้งแต่แรกเห็น ไฟหน้าได้รับการเปลี่ยนแปลงให้มีความโดดเด่นมากขึ้น ทั้งตัวไฟไล่ยาวไปถึงกระจกด้านหน้า หากมองจากด้านหลังจะพบว่า Panamera เจเนเรชันใหม่ล่าสุดนี้ได้รับการออกแบบฝาท้ายด้านหลังใหม่หมด กระจกหลังออกแบบให้เห็นเส้นสายความคมเข้มตามแบบฉบับ Gran Turismo ให้ความเป็นสปอร์ตมากขึ้น ทางตอนหลังได้รับการออกแบบใหม่หมด รวมถึงสปอยเลอร์ที่ขยายกว้างขึ้น และเชื่อมต่อกับไฟท้ายได้อย่างกลมกลืน Panamera เอส อี Hybrid คือระบบเครื่องยนต์แบบ Parallel Full Hybrid ที่ได้รับการพัฒนาให้มีความล้ำสมัย มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ทรงพลัง เพิ่มประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ โดยสามารถให้พลังงานกับเครื่องยนต์มากยิ่งขึ้น การขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวทำได้ถึง เก้าสิบห้า แรงม้า หรือ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ ซึ่งถือได้ว่ามากกว่ารุ่นเดิมกว่าเท่าตัว ซึ่งรุ่นเดิมทำได้ที่ สี่สิบเจ็ด แรงม้า หรือ สามสิบสี่ กิโลวัตต์ พลังงานนั้นได้รับจากแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาใหม่ และมีกำลังถึง เก้าจุดสี่ กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ซึ่งมากกว่าแบตเตอรี่แบบ นิกเกิล เมทัลไฮไดรด์ ที่ใช้อยู่ในรุ่นเดิมทำได้ที่ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงอีกด้วย ไม่เพียงเท่านี้ แบตเตอรี่ยังสามารถชาร์จไฟผ่านเครื่องมือชาร์จ Porsche Universal Charger หรือ เอ ซี ที่ได้มาตรฐานในเวลาเพียงแค่ สอง ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น Panamera เอส อี Hybrid คันนี้ยังมีระบบส่งผ่านกำลังที่มีประสิทธิภาพสูง นั่นคือระบบเกียร์อัตโนมัติ Tiptronic S แปด จังหวะ ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพการทำงานของฟังก์ชัน Start Stop โดยระบบจะทำการปิดการทำงานของเครื่องยนต์ได้เร็วขึ้น เมื่อกำลังจะหยุดการทำงานของระบบ Coasting ซึ่งทำให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้มากขึ้น พร้อมระบบแบบขับเคลื่อนล้อหลัง เพื่อส่งเสริมการวิ่งทะยานไปข้างหน้าที่โดดเด่นอย่างไร้ขีดจำกัด กับรถยนต์ไฮบริดล่าสุดจากตระกูลปอร์เช่ในนามของ Panamera เอส อี Hybrid โลกแห่งอนาคต เร่งทะยานด้วยระบบขับเคลื่อนแบบปลั๊กอินไฮบริดคันแรกของโลกในคลาสรถยนต์หรู สัมผัสตัวจริงได้ที่โชว์รูมปอร์เช่ ท้ายนี้คงต้องขอขอบคุณ เอ เอ เอส Auto Service ค่ะบริการดุจญาติมิตร เพิ่มชีวิตที่สดใส ใช้รถใช้ถนนด้วยความอุ่นใจ ไปไหนๆแบบสบายๆ เมื่อเลือกทำประกันกับเรา โดยบริษัทประกันภัยชั้นนำที่คุณต้องการ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง
นิสสันนาวาร่าใหม่พันแกร่ง แรงจัด ประหยัดจริง ครั้งแรกกับ Cruise Control ใหม่ในทุกมิติ นิสสันนาวาร่าใหม่ยอดรถปิกอัพคุณภาพพันแกร่งแรงจัดประหยัดจริง
เข้มมันสะใจ ควิกรสต้มยำมันกุ้ง ควิกแสบแสบเข้าเส้น
ใหม่ Mazda สาม เอส Plus ดุสปอร์ตเต็มอารมณ์
One, two, three. One, two, three.
ครั้งแรกของเอกลักษณ์นวัตกรรมจากฮุนได เวลอสเตอร์
Hyundai.
All I am, all
อะไรคือที่สุดของสิ่งที่หลายคนปรารถนา
You are all my heart desire. You set my soul on fire.
สำหรับผม นี่คือที่สุด ที่สุดแห่งยนตรกรรม ที่สุดแห่งความปรารถนา
All new Accord, all my desire.
อมรีออคิดพัทยา รีสอร์ทสวยคู่เมืองท่องเที่ยวระดับโลก ตอบโจทย์ทุกการพักผ่อน หรือวันหยุดสบายๆของครอบครัวและคู่รัก